วันนี้ก็พาน้องเนมมาเต้นที่งานคริสต์มาสของโรงเรียนนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
เป่าเต้นอยู่ข้างหลังสงสัย มันเต้นไม่ได้เลยเพลงนี้
งานประจำปีราตรีลิลลี่บาร์และงานเฉลิมเทศกาลคริสต์มาสประจำปี 2568 ก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอกาสนี้นะคะ ขอต้อนรับบาทหลวงอำนวยฤทัยลึกคงฤทธิ์นะคะค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
พ่อเดินทางไกลมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะ
ชลบุรีโอไม่ใช่มาแต่ตัวได้ข่าวว่า
เพื่อมาร่วมงานเรา เอาตุ๊กตาตัวใหญ่มาให้เราด้วยนะคะ
มีตุ๊กตามา
ขอบคุณพ่อณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
นะคะ
ค่ะสำหรับรายการต่อไปค่ะคุณฝน
ค่ะสำหรับการรายการต่อไปนะคะเป็นของน้องอนุบาล1อีกแล้วนะคะอนุบาล1/3มาในชุดการแสดง ใจสิเพ และมาในเสื้อชุดสีเหลืองขาวอร่ามมากเลยค่ะ
สีสดใสนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ฝึกซ้อมโดยคุณครูอุ้มและครูแจ้นะคะเป็นครูประจำชั้นของเด็กๆนะคะ
ค่ะ หันแสดงพร้อมแล้วนะคะขอเชิญรับชมการแสดงใจสิเพจากอนุบาล1/3ค่ะ อ่ะโยกไปได้เลยนะคะอ่ะ
บางทีบางหน้าหัวคิดจังได้นะหุ่นบอกว่าบางทีน้องหุ่นบางหน้าหัวระวังใจมันหัวไหลและเลี้ยวเอาเวียนมาวันมาหยอกอันมาบอกเขาสิ่งจังได้บ่ยอมบดความในใจคือสีได้เจ้าของมีแม่กันผู้ใดมาแนมเบิ่งกันผู้ใดมาส่องเบิ่งถึงตาถึงใจก็ให้บอกให้ยอมหัวแต่คิดลังเล ผู้ใดมาแนมเบิ่งผู้ใดมาซ้อมเบิ่งสิหักปันได้กะของบ่ได้หักอายบ่ยอมสิเป็นแค่อายได้มาแค่อายได้ละยามเบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายได้มาแค่อายได้ละยามเบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายได้มาแค่อายได้ละเบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายได้มาแค่อายได้ละเบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ อยากรู้ที่เจ้ามา ที่สองอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจ ว่าน้องคิดไว้ในหัวใจอะไร อยากรักก็ต้องลอง ถ้าแค่ฟังก็แค่มองก็แค่ฟัง ถ้าพี่ จริงใจ ช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง ผู้ใดมาแนมเบิ่งผู้ใดมาส่องเบิ่งถึงตาถึงใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลผู้ใดมาแนมเบิ่งผู้ใดมาส่องเบิ่งสิหักปันได้กะของบ่ได้หักอายบ่ยอมสิเป็นแค่อายได้มาแค่อายได้ละยามเบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายได้มาแค่อายได้ละยามเบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายได้มาแค่อายได้ละเบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 แค่อายได้มาแค่อายได้ละเบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ
ค่ะสำหรับการแสดงชุดนี้น่ารักมากเลยนะคะค่ะ รับช่อดอกไม้เลยค่ะลูกรับช่อดอกไม้เลยนะคะ ยิ้มหวานๆด้วยนะคะลูก คุณพ่อคุณแม่อัดวิดีโอให้สำหรับน้องๆนะคะ
นี่ของน้องอยู่นี่ลูก
นี่ค่ะอนุบาลหนึ่งนะคะ อนุบาลหนึ่งของเรายังเก่งขนาดนี้แล้วระดับ อื่นจะขนาดไหนนะคะท่านผู้ปกครองก็ต้องรอรับชมนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่จะอุดหนุนนะคะพวงมาลัยหรือว่าช่อดอกไม้สามารถติดต่อได้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะของทางเซนต์โยเซฟของเรานะคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ยิ้มหวานนะคะขอบคุณมากเลยนะคะลูกขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ
เอาของคอลูกของคอเร็วของคอเร็ว
สำหรับรายการต่อไปของเรานะคะเป็นระดับประถม2/4นะคะขอให้น้องๆได้เตรียมตัวนะคะมาในธีมเสื้อสีแดงนะคะสำหรับน้องๆประถมป
ของคอเร็ว
2/4 ของเรานะคะ
สำหรับการแสดงชุดนี้นะคะเรียนเชิญเซอร์ฟรานซิสวรศาสตร์นะคะได้ให้เกียรติมอบของรางวัลนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราให้เวลาผู้ปกครองนิดนึงนะคะสำหรับการแสดงนะคะแต่ละชุด